ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเช่นเคยครับเพราะว่าผม Brighttotech เหมือนเดิมครับสำหรับในคลิปนี้นะผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็ตอบคำถามนะครับที่มีหลายคนถามผมมาบ่อยมากๆนะครับก็คือสายชาร์จถ้าจะนำไปใช้กับ Smartphone เนี่ยจะเลือกซื้อรุ่นไหนยี้ห้อไหนดีเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนครับ ผมจะเน้นเป็นภาพรวมนะครับจะเป็นฝั่ง Android หรือฝั่ง iOS ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับโดยในคลิปนี้ผมจะแนะนำนะครับตามประสบการณ์ที่ผมเคยใช้งานมานะครับรุ่นและยี่ห้อตัวไหนเนี่ยที่มันน่าสนใจบ้างนะครับที่เป็นตัวเลือกในการเลือกซื้อสายชาร์จของตัวผมเองนะครับต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้นะครับไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับเป็นการซื้อมาลองใช้งานเองของผมประสบการณ์ของผมล้วนๆเลยนะครับ ที่หลายคนก็คงตั้งคำถามนะครับว่าเอ้าสายชาร์จเดิมที่มีแถมมาให้กล่องก็มีนะครับทำไมต้องไปหาเลือกซื้อสายชาร์จรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นอีกนะครับผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าปกติโดยพื้นฐานแล้วนะครับผมนะครับก็ยังคงแนะนำนะครับให้ใช้สายชาร์จนะครับแล้วก็หัวอะแดปเตอร์นะครับที่ติดมาในกล่องนะครับเป็นหลักก่อนนะครับแต่ทุกคนก็น่าจะรู้ดีและน่าจะเจอปัญหาเดียวกันนะว่าไอสายชาร์จแถมนะครับไม่รู้นะว่าเดี๋ยวนี้จะรักโลกไปไหนนะครับแป๊บเดียวก็เปื่อยยุ่ยแล้วก็พังง่ายเหลือเกินนะครับเนื่องจากมันก็มีกฎหมายในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับทำให้วัสดุที่เขาจะนำมาใช้ทำสายชาร์จเนี่ยใช้วัสดุที่รักโลกนะครับรีไซเคิลง่ายนะครับใช้ไปได้ปีเดียวหรือปีครึ่งนะครับจะเริ่มเหลืองนะครับสักพักไอหัวข้อต่อตรงนี้ครับก็ขาดยุ่ยนะครับแล้วก็พังในที่สุดก็โยนทิ้งนะครับอันนี้เป็นปัญหาหลักๆเลยที่ทำให้ต้องไปซื้อสายชาร์จ third party มาใช้งานเพิ่มนะครับจริงแล้วเราก็ไปซื้อสายชาร์จตัวเดิมเนี่ยมาใช้ได้นะครับอย่างเช่นซื้อสายชาร์จแท้ของ Apple มาใช้ต่อก็ได้แต่คุณก็รู้ดีอยู่แล้วว่าปีเดียวมันก็พังนะครับก็เป็นสาเหตุที่ต้องซื้อสายชาร์จ third party นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับไอสายชาร์จ third party นี่แหละที่ทำให้มีปัญหานะครับจุดประสงค์ที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาอีกอย่างคือผมเห็นหลายคนมากๆนะครับซื้อนะครับมือถือ Smartphone เครื่องละ สองถึงสาม หมื่นครับแต่กลับไปซื้อสายชาร์จนะครับหรือว่าอะแดปเตอร์นะครับคุณภาพต่ำนะแบบสายชาร์จท้องตลาดทั่วไปเส้นละ สามสิบ ห้าสิบ บาทร้อยหนึ่งอะไรแบบนี้ซึ่งแน่นอนครับไอสายชาร์จแบบเส้นละไม่ถึงร้อยหรือว่าที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยส่วนมากก็เป็นสายชาร์จไม่ได้มาตรฐานคุณภาพต่ำนะครับไม่แถมยังเป็นสายชาร์จที่ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับผมขอถามหน่อยนะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่าครับกับที่คุณจะเอามาใช้กับไอ Smartphone เครื่องละสองสามหมื่นของเรานะผมบอกได้เลยว่ามันไม่คุ้มอ่ะอย่างน้อยนะครับก็ซื้อสายชาร์จของแท้นะครับของรุ่นเดิมยี่ห้อเดิมมาใช้นะครับไม่ได้หายากขนาดนั้นนะครับก็ฝากเตือนไว้แล้วกันนะว่าอย่าเลยนะไอสายชาร์จถูกๆที่เห็นแก่ว่ามันถูกนะครับเส้นละห้าสิบบาทนะครับคุณใช้ไปไม่ถึงสองอาทิตย์หรือว่าอ่ะให้เต็มที่เดือนพังซื้อใหม่แล้วถามว่าเปลี่ยนเรื่อยๆเรื่อยๆหนึ่งปีเนี่ยหมดไปกี่เส้นมันคุ้มตังค์ที่คุณเสียไปหรือเปล่ากับถ้าคุณสมมติใช้สายชาร์จแท้อย่างเนี้ยอย่างน้อยมันก็อ่ะได้หนึ่งปีแล้วอย่างน้อยมันก็ปลอดภัยมีมาตรฐานทุกอย่างการันตีว่า Smartphone ของเราจะไม่พังไม่เกิดปัญหาจากสายชาร์จมันอาจจะไม่ได้ส่งผลทันทีทันใดแบบใช้ปุ๊บแล้วพังเลยในวันนี้แต่มาส่งผลนะครับในระยะยาวนะครับคุณใช้งานต่อไปเรื่อยพอร์ตหรือว่าบอร์ดต่างๆในการชาร์จไฟอาจจะเสื่อมไปค่อยๆเสื่อมไปเรื่อยอาจจะแบบหนึ่งปีพังนะครับแต่สายชาร์จของคุณเนี่ยอาจจะทิ้งไปก่อนหน้านั้นแล้วคุณก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะสายชาร์จที่คุณใช้ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ประเด็นหลักๆในคลิปนี้ที่ผมจะมาพูดนะครับก็คือหลายๆคนก็ถามสายชาร์จเนี่ยซื้อยี่ห้อไหนดีเพราะว่ามันเกลื่อนตลาดไปหมดนะครับจากที่ผมได้ลองมาน่าจะสิบกว่าแบรนด์แล้วนะครับมันก็จะมีอยู่สองสายด้วยกันที่ผมจะแนะนำสำหรับคนจะซื้อนะครับอย่างแรกงบคุณเท่าไหร่นะในการซื้อสายชาร์จนะครับถ้าเกิดงบ budget หน่อยเนี่ยหลักๆนะครับที่ผมลองก็จะมีในส่วนของตัว Ugreen เป็นหลักนะครับ Ugreen เนี่ยส่วนมากก็จะได้มาตรฐานนะครับแล้วก็ราคาถูกนั่นเองนะครับมี flash sale บ่อยราคาค่อนข้างคุ้มนะครับสามารถใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับถึงจะพังเนี่ยก็ไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่นั่นเองนะครับและอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือ Baseus นะครับอันนี้ก็โอเคเหมือนกันนะครับหลักๆที่ผมใช้ในสาย budget สำหรับสายชาร์จเนี่ยผมก็แนะนำ Ugreen กับ Baseus เป็นหลักนะครับอ๋อแล้วสำหรับสาย budget มีอีกอันนึงครับอีกยี่ห้อหนึ่งหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่า Ikea ขายสายชาร์จด้วยใช่ครับ Ikea ขายสายชาร์จด้วยแล้วทำมาได้ถูกนะครับราคาโอเคเลยนะครับคือราคาดีมากแล้ววัสดุนะครับหรือความทนเนี่ยบอกได้เลยว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นสาย budget อีกแบรนด์หนึ่งที่ผมลืมพูดไปนะครับจริงๆมียี่ห้ออื่นอีกเยอะมากนะแต่ผมก็ไม่ได้ลองมาแบบมาใช้งานกับตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยาวๆผมก็เลยยังไม่อยากพูดดีกว่านะครับและต่อมามีอีกสายหนึ่งครับก็คือสายที่แบบมีงบนะครับพอสมควรแล้วก็สามารถที่จะจ่ายแพงได้นั่นเองนะครับซึ่งไอ้คำว่าแพงผมอ่ะเอาจริงๆแล้วเนี่ยราคาเนี่ยมันก็แพงกว่าสายชาร์จแท้เนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับผมก็บอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าคุณมีตังเนี่ยมาไปสายนี้ดีกว่านะครับซึ่งยี่ห้อที่ผมแนะนำเป็นหลักที่ผมใช้นะครับแบรนด์แรกเลยนะที่ผมไว้วางใจที่สุดคือ Anker นะครับ Anker เนี่ยเป็นแบรนด์สายชาร์จจากอเมริกานะครับซึ่งมีมานานมากๆแล้วแล้วผมเนี่ยก็ใช้มานานมากๆแล้วเช่นเดียวกันใช้ตั้งแต่สมัย usb c ใหม่ๆเลยซื้อสายชาร์จ Anker มาใช้สั่งจากอเมริกาตรงๆเลย ship มาเลยนะครับคือยอมขนาดนั้นเพราะว่าสายชาร์จเขาดีจริงๆนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือมีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับไม่ต้องไปนั่งหิ้วจากอเมริกาแล้วนะครับแถมราคาก็พอกับคุณซื้อ ship มาเองจากอเมริกานะครับแล้วก็มีประกันให้สองปีด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆคนเดี๋ยวนี้สะดวกกว่าเยอะเมื่อก่อนผมต้องสั่งนอกมาใช้เองนะครับสำหรับแบรนด์ Anker แนะนำเลยแบรนด์นี้เนี่ยจะทำสายชาร์จนะครับคุณภาพสูงแต่เขาก็จะมีแยกซีรีส์อีกนะครับว่าเป็นซีรีส์เริ่มต้นหรือซีรีส์ที่ค่อนข้าง top ไปนะครับจะมีตั้งแต่ Powerline ธรรมดานะครับแล้วก็มี Powerline ที่ top ขึ้นไปอีกนะครับแล้ว Powerline เนี่ยก็จะมีหลาย gen นะครับซึ่งบอกเลยนะแบรนด์นี้ไม่ได้สปอนเซอร์ผมแต่ซื้อมาใช้เองแบบเยอะมากๆแล้วนี่หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้แล้วถามว่าไอ้สายชาร์จยี่ห้อ Anker เนี่ยมันดีกว่ายี่ห้ออื่นยังไงแล้วมันดีกว่าสายชาร์จนะครับ original นะครับที่เป็นของ Apple แท้ๆหรือว่าของแบรนด์มือถือแท้ๆยังไงนะครับอย่างแรกเลยนะครับอันนี้มันขาดไม่ได้อยู่แล้วคือผ่าน standard คือใช้งานได้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับเขาผ่าน standard ทั้งของ Apple เองหรือว่า พี ดี เองเนี่ยซึ่งผ่านการส่ง test มาตรฐานเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับแถมคุณภาพที่เขาผลิตเนี่ยก็คือสูงกว่า standard ขึ้นไปอีกด้วยนะครับ Anker ไม่ใช่ Aukey นะครับผมก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าสองยี่ห้อนี้คนละยี่ห้อกันนะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ขอบอกด้วย fact เลยนะครับเนื่องจากไม่ได้มีสปอนเซอร์เนาะยี่ห้อ Anker เนี่ยคือ original นะครับแล้วต่อมาเนี่ยก็คือ ยี่ห้อที่เป็นสีค่อนข้างออกสีเขียวๆนะครับ อันนั้นใช้แรงบันดาลใจนะครับจากแบรนด์ Anker เนี่ยไปผลิตนะครับ แล้วก็หน้าตาจะคล้ายกันมากนะครับในต้นทุนที่ถูกกว่านะครับ ก็ในราคาที่ถูกกว่านั่นเองนะครับถามว่าแย่ไหมก็ไม่ได้แย่นะ แต่ว่าสายชาร์จเนี่ยที่มันอยู่ในราคา rate budget เนี่ยผมก็ยังให้เครดิตกับ Ugreen มากกว่า หรือว่าเครดิตกับตัว Baseus มากกว่านะมาใช้แล้วมันทนกว่านั่นเองนะครับข้อดีที่สุดของสายชาร์จยี่ห้อนี้คือมันทนครับถามว่าทำไมผมถึงยอมจ่ายนะเพราะมันทนมากครับซึ่งความทนทานนะผมก็คงไม่มานั่ง test ให้ดูนะว่ามันทนขนาดไหนแต่ผมพูดจากประสบการณ์จริงครับผมซื้อสายชาร์จ Anker มาทุกเส้น ตั้งแต่ตอนซื้อมาจนถึงตอนนี้ยังไม่เคยพังสักเส้นเลยนะครับแล้วก็ยังไม่เคยเคลมสักเส้นด้วย เขาบอกว่ามีประกันให้ สอง ปี ก็ยังไม่เคยเคลมจนเราเปลี่ยนรุ่นมือถือไปแล้วนะครับหรือว่าเปลี่ยนพอร์ตชาร์จมือถือไปแล้วเนี่ยสายชาร์จรุ่นนั้นก็ยังไม่พังมันทนขนาดนั้นนะครับอันนี้คือแบรนด์แรกที่แนะนำกันนะครับไปลองดูกันได้ อย่างเช่นไอตัว Powerline Plus สองเนี่ยเมื่อก่อนนะราคาอยู่ประมาณ พันสองร้อย พันสามร้อยนะที่ผมสั่งมาเองนะครับแต่ตอนนี้มีตัวแทนนำเข้ามาแล้วมาขาย อันนี้ความยาวพิเศษด้วย หนึ่งจุดแปด เมตร ราคาอยู่แค่ประมาณ เก้าร้อยสามสิบ บาท คือแบบไม่ถึงพันเทียบกับสายชาร์จ Apple ราคาพอกันไอเนี่ยใช้ไปอ่ะครึ่งปีเหลือง หนึ่ง ปีขาดพังโยนทิ้ง นะครับประมาณนั้นเลย ส่วนแบรนด์อื่นๆที่จะแนะนำอีกนะครับที่เท่าที่ใช้มาแล้วโอเค ก็จะมีอีกแบรนด์หนึ่งคือ Belkin แต่ Belkin เนี่ยราคาค่อนข้างสูงมากนะครับผมว่ามันสูงเกินไป แล้วก็วัสดุที่มันทำให้เราใช้แล้วรู้สึกเอ้ยเชื่อมั่นว่ามันทนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เท่า Anker นั่นเองนะครับจะได้ในเรื่องของตัว standard ใช้ได้ไม่มีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับก็มี สอง แบรนด์แล้วกันที่แนะนำนะครับสำหรับสายชาร์จ third party นะครับที่ดีกว่านะครับหรือว่าทัดเทียมได้กับสายชาร์จแถมนะครับของ Smartphone ที่เราซื้อมานั่นเองนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นประสบการณ์ในการใช้งานสายชาร์จทั้งหมดของผมนะครับ แล้วก็มาแนะนำกันประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครมีสายชาร์จรุ่นไหนยี่ห้อไหนแนะนำเนี่ยก็สามารถส่งมาในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ มาแนะนำกันเพิ่มเติมพูดคุยกันนะครับ ก่อนจะจบคลิปเดี๋ยวขอพาไปดูในส่วนตัวสายชาร์จ Anker ที่ซื้อมาเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ แล้ววัสดุที่บอกว่ามันดีมันดีขนาดไหนมันดีขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคแล้วเดี๋ยวพามาดูสายชาร์จ Anker เลย เมื่อซื้อมาเนี่ยกล่องแพ็กเกจมันจะประมาณนี้ดูดีหน่อยนะครับ คุณสามารถปรับความยาวของสายได้นะครับผ่านกระเป๋าที่เขาแถมมาก็คือมันเป็นกระเป๋าเก็บสายชาร์จและยังปรับนะครับความยาวของสายชาร์จเวลาใช้งานได้ด้วยนั่นเองครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Powerline สอง นะครับ แล้วก็เป็น usb c นะครับ to Lightning นั่นเองเอาไว้ใช้กับ iPhone เป็นหลักนะครับ ตรงนี้เห็นไหมถ้าใช้ iPhone เนี่ยต้องดูเนี่ยเขาจะมีเขียน made for iPhone iPad iPod นั่นเองอันนี้คือเป็น Standard เอ็ม เอฟ ไอ ของ Apple นะครับ ก็คือตัวนี้ผ่าน Standard เรียบร้อย แล้วก็ถ้าดูของแท้เนี่ยเขาจะมีสติ๊กเกอร์ตรงนี้เป็น คิว อาร์ code เช็คนะครับว่าเป็นสินค้าของ Anker แท้หรือเปล่า แล้วกล่องแพ็กเกจเขาก็ดีด้วยเห็นไหมเปิดมาเจอหน้าตาแบบนี้เนี่ยเขาก็จะมีการเล่าบอกนะครับว่าเฮ้ยไอแบรนด์ Anker สายชาร์จ Anker มันดีกว่ายี่ห้ออื่นยังไงนะครับจุดขายของมันเนี่ยก็คือไอ connector หัวแบบนี้หน้าตาแบบนี้ซึ่งหลายยี่ห้อก๊อปไปใช้กันเยอะมาก Anker เป็นแบรนด์แรกที่คิดนะครับเนี่ยไอหัวกันงอหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ครับสิ่งที่คุณจะได้ไปคือกระเป๋า Anker แบบนี้เห็นไหมแล้วเนี่ยฟังก์ชันที่เขาบอกคือเนี่ยมันเหลือแบบนี้ไปได้ เพื่อที่คุณจะดึงสายชาร์จออกมาจากกระเป๋าเพื่อปรับระยะความยาวเมื่อคุณเอาไปใช้แล้วต้องการปรับความยาวนะครับไม่ให้มันยาวเกินไปก็ใช้กระเป๋านี้ในการเก็บสายที่มันม้วนเหลือนั่นเองนะครับวัสดุผมบอกได้เลยว่าทำมาแบบค่อนข้างดีเลยนะครับบุอย่างดีนะครับด้านนอกเป็นออกยางๆนิดนึงด้านในก็เป็นผิวผ้านะครับและที่ตัวสายเนี่ยก็ยังมีในส่วนของตัวตีนตุ๊กแกเรียกว่าตีนตุ๊กแกและการเรียกง่ายๆเอาไว้สำหรับการจัดเก็บสายอีกนะครับเนี่ยก็คือแถมมาให้เลยแบบนี้นะครับเรามาดูที่สายชาร์จกันดีกว่าว่ามันมีมันมีดีอะไรนะครับอย่างแรกคือตัว housing เนี่ยเห็นแบบนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัววัสดุนะพิเศษที่มีความยืดหยุ่นนั่นเองครับเมื่อเราทำการหักงอแบบนี้เยอะๆแรงๆใช้น้ำหนักกดเยอะๆสายก็ไม่หักในนะครับอันนี้คือที่เขาการันตีว่ามันทนกว่าสายชาร์จปกติ สามสิบ เท่านั่นเองนะครับสายนะครับที่เราเห็นตรงนี้นะครับสายเนี่ยทั้งหมดเป็นสายถักนะครับแล้วก็เส้นค่อนข้างที่จะดูเส้นใหญ่นะครับแต่ว่าสายทำมาค่อนข้างนิ่มอันนี้คือข้อดีของสายชาร์จ Anker นะครับและที่สำคัญถามว่าทำไมสายชาร์จถึงมันดูใหญ่เหลือเกินครับเพราะว่าด้านในเนี่ยมันมี shield ปกป้องตัวสายเยอะมากเลยนะครับแล้วสายที่ใช้ก็เป็นสายค่อนข้างเส้นใหญ่รองรับในการชาร์จไวนะครับแรงดันสูงการจ่ายไฟสูงๆอย่างเช่นชาร์จไวแบบ หกสิบ แปดสิบ วัตต์ หนึ่งร้อย วัตต์อะไรแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับด้านในนี่ให้ดูรูปตัวอย่างคือเขาจะมี shield เยอะมากนะครับจะมีในส่วนของตัว nylon shield นี่ข้างนอกก็คือเป็นตัวสายถักตรงนี้นะครับแล้วก็มี ที พี อี นะครับก็คือเป็นในส่วนของตัวฉนวนของสายนั่นเองนะครับแล้วก็มีในส่วนตัว copper shield นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของอลูมิเนียม shield อีกนะครับคือเนี่ย shield มีถึงสามชั้นด้วยกันนะครับแล้วก็ข้างนอกเป็นสายถักนั่นเองอันนี้คือ structure ด้านในของสายส่วนรองรับกับอุปกรณ์ไหนบ้างอันนี้คือหลักๆเนี่ยใช้กับ Apple ได้ทั้งหมดเลยนะครับโอเคครับสำหรับตัวสายชาร์จคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับต่อมามาดูสาย budget กันบ้างที่เหลือที่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างอันนี้จะสายยาวนิดนึงนะครับอันนี้เป็นสาย c to c ของ Ugreen นะครับหัวหน้าตาเนี่ยก็จะคล้าย feel ๆเดียวกันหัวชาร์จเนี่ยถ้าซื้อดูดีๆให้หาหัวเล็กหน่อยนะครับไม่งั้นจะเสียบเข้ากับมือถือแล้วจะติดเคสนั่นเองนะครับก็หัวเล็กไซส์ประมาณนี้อย่างของ Anker นะครับหรือ Ugreen หรือแบรนด์ทั่วไปเนี่ยเขาก็จะทำไซส์มากำลังดี สมมุติว่ามือถือของเราใส่เคสแล้วเนี่ยมันจะมีการเว้นช่องส่วนมากบางรุ่นมันจะน้อยกว่านี้นะครับมันจะติดนั่นเองนะครับคือมันจะติดตัวไอ้ยางๆเนี่ยเห็นไหมหัวชาร์จก็จะเหมือนกันแต่ว่าวัสดุตรงนี้ในการดีไซน์มาเพื่อการการหักสายด้านในหักอันนี้จะทำได้ไม่ดีเท่ากับตัว
ข้างๆเนี่ย
Anker นั่นเองนะครับก็คือความทนจะไม่ได้เท่ากันนะครับแต่ว่าในเรื่องของตัวใช้งานแล้วก็ความทนทั่วไปที่ไม่ได้แบบไปหักสายโหดๆแบบนี้ก็คือรองรับได้ไม่มีปัญหาอันนี้คือสายชาร์จ
ในการใช้งานใน
Ugreen นะครับต่อมาอันนี้อ่ะให้ดูเล่นๆอันนี้คือสายชาร์จ Ikea เนี่ยมีขายใน Ikea มีที่รัดสายแบบเป็นผ้าแบบนี้ติดมากับตัวสายเลยด้วยแล้วก็สายดูดีไหมดูดีเลยสายเป็นสายถักอ่าแต่เนี่ยเห็นไหมความสายมันจะแข็งไม่คืนรูปไม่เหมือนกับ Anker นะครับหัวตรงนี้ก็มีการทำสายงอมานิดนึงนะครับซึ่งก็กันได้ระดับหนึ่งเห็นไหมแต่พอดึงไปเยอะเนี่ยพลาสติกเริ่มมีการฉีกนะครับก็ไม่ได้ทนขนาดนั้นครับแต่ก็ใช้ทั่วไปได้อยู่นะสายชาร์จ Ikea นะครับใช้ได้โอเคเลยแต่ว่าต้องบอกก่อนสายชาร์จ Ikea เนี่ยออกแบบมาเป็น standard ทั่วไปนะครับแต่ว่าไม่ได้รองรับในการชาร์จไวกำลังสูงนะครับอย่างเช่นพวก พี ดี หกสิบ วัตต์อันนี้ก็น่าห่วงอยู่นะด้านในสายไฟมันเป็นเส้นเล็กครับก็ไม่แนะนำนะครับอันนี้คือใช้ได้ทั่วไปแต่ถ้ารุ่นไหนชาร์จไว ใช้กำลังไฟเยอะๆไอ Ikea นี้อาจจะไม่ตอบโจทย์อาจจะต้องไปดู Ugreen รุ่นอื่นที่เป็นสายถักที่รองรับกำลังไฟได้สูงกว่านี้นะครับ และขอเตือนแนะนำอย่าเลยนะครับอย่าซื้อสายชาร์จแบบตามตลาดตลาดตลาดนัดทั่วไปแบบเส้นห้าสิบบาทสามสิบบาทอุ้ยมีสายชาร์จ flash sale ใน Shopee Lazada เส้นละยี่สิบบาทอะไรแบบนี้ดูดีๆนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นของแท้แล้ว flash sale จริงเนี่ยอันนี้โอเคแต่ถ้ามันเป็นของก๊อปของผิดลิขสิทธิ์ของจีนจ๋านะครับที่ไม่ได้คุณภาพไม่ได้ผ่าน standard อะไรแบบนี้อย่าไปใช้เลยนะครับมันไม่คุ้มกับ Smartphone ของคุณที่มันจะพังนะครับและบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้คนเจอปัญหากันเยอะมากๆพี่ iPhone ใช้ไปแล้วชาร์จไม่เข้านะพังมีปัญหาสรุปไปส่ง Apple นะครับ Apple บอกว่าบอร์ดนะครับที่ควบคุมการชาร์จพังเพราะอะไรนะครับเพราะไอสายชาร์จถูกๆพวกนี้แหละครับหรือว่า MacBook เนี่ยตัวดีเลยนะครับทุกคนเจอปัญหาเยอะมากๆว่า MacBook นะครับพอร์ต ยู เอส บี Type C มีปัญหาครับเอาไปเช็ค Apple นะครับเรียบร้อยนะครับไอตัวชิปควบคุมการชาร์จของ ยู เอส บี C ไม่พังบ้างสุดท้ายนะเพราะอะไรเพราะใช้สายชาร์จถูกๆอะแดปเตอร์ถูกๆนะครับคลิปนี้พูดแค่สายชาร์จเดี๋ยวมีในส่วนตัว part อะแดปเตอร์มาแนะนำกันอีกนะครับว่าเลือกยังไงดีไอตัวอะแดปเตอร์นี่ก็ตัวดีเหมือนกันนะครับก็ต้องดูดีๆนะบอกได้เลยว่าการที่ลงทุนกับสายชาร์จเนี่ยมันคุ้มค่ากว่าคุณไปจ่ายค่าซ่อมอุปกรณ์ของคุณครับแล้วซ่อมมันก็ไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่และชอบคลิปนี้นะครับชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกด Subscribe เพื่อทำการติดตามนะครับคอนเทนต์ที่จะออกต่อจากนี้ไปนะครับถ้าคอนเทนต์คุณถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวกลับลาไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ